มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มกรรชัยถึงกับร้องอุ๊ย แม่น้ำหนึ่งโดนกล่าวหา จากกรณีผู้ใช้ ติ๊กต็อก นะคะ ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ ไปตามสามีถึงบ้านเจ้าแม่คนดังนะคะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบคลิประบุว่า เจ้าแม่คนดัง แย่งสามีชาวบ้าน งานนี้ในคลิปนะคะ มีคนใส่เสื้อ โดยด้านหลังเขียนว่าทีมงานแม่น้ำหนึ่ง งานนี้ทำเอาโลกออนไลน์แห่โยงไปเป็นแม่น้ำหนึ่งค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ต้องรอเจ้าตัวออกมาแสดงความเห็น และอธิบายเรื่องดังกล่าวจะดีกว่านะคะ สาวที่อ้างว่าถูกแม่น้ำหนึ่งแย่งสามีออกมาเปิดหน้าชนนะคะ โดยยืนยันว่าตอนนี้ไม่ได้รอให้สามีหรือว่านายฟิล์มกลับมาหาตนอีกแล้ว ไม่ต้องการคืนดีแล้ว ทุกวันนี้ที่คุยกันก็คุยแต่เรื่องของลูกเท่านั้น หลังเกิดเรื่องก็มีการต่อรองเรื่องของการหย่าร้างกันค่ะ โดยสามีขอส่งเสียเงินให้ลูกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แต่ต้องแบ่งให้แม่เดือนละ ห้าพัน ตนเองก็เลยถามไปว่าเงินเดือนได้แค่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถ้าส่งเสียลูกหมดจะเอาอะไรกิน เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเบิกค่าน้ำมัน หรือว่าหายืมคนอื่นก่อนก็ได้ พร้อมกันนี้ได้บอกว่าขอให้สามีออกมาพูดความจริง ที่รู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรกันอยู่ บอกตรงๆ ไม่ได้ต้องการสามีกลับคืนมาแล้วค่ะ และเรื่องที่แม่น้ำหนึ่งจะฟ้องตนเองนั้นก็แล้วแต่แม่น้ำหนึ่งจะจัดการ เพราะว่าตนก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเป็นแค่ลูกชาวนา ไม่มีเงินไปประกันตัว สู้คดี ตนก็ยอมติดค่ะ ล่าสุดนะคะ แม่น้ำหนึ่งพร้อมด้วยทนายนิด้า มาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแสนะคะ ซึ่งมีคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยมีช็อตหนึ่งนะคะ แม่น้ำหนึ่งกล่าวว่าให้ของฟิล์มเยอะแค่ไหน แม่น้ำหนึ่งบอกว่าไม่ได้ให้เยอะมากขนาดนั้นนะคะ มีคนที่เข้ามาทำงานหลังเขา แต่ว่าได้เยอะกว่าเขาก็มี เมื่อคุณหนุ่มถามว่าทำไมจัดยังไงให้พนักงานเยอะ แม่น้ำหนึ่งบอกว่าการที่ให้พนักงานแต่ละคนก็คือ เช่นไปซื้อที่โซนกีฬาเมื่อกี้ลูกน้องอยากจะได้ไม่เหมือนกัน คนนี้อยากได้เกี่ยวกับกีฬา คนนี้อยากได้ตีแบด คนนี้อยากได้ไปเล่นบอล คนนี้อยากได้ไปเล่นบาส แต่อีกคนบอกผมไม่อยากเอาสายนี้ ขอไปซื้อ Converse ซึ่งคู่ละประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน เราก็ซื้อให้ เราตามใจ สาเหตุที่ให้พนักงานแบบนี้ ให้มานานแล้วตั้งแต่ยังไม่มีฟิล์ม และเมื่อคุณหนุ่มกรรชัยถามว่าซื้อโทรศัพท์ให้ผู้ชายจริงหรือเปล่า แม่น้ำหนึ่งบอกว่าขออนุญาตพูดเรื่องโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ที่ผู้ชายใช้ถ่ายรูปเป็น ไอโฟน สิบสอง Pro Max สีเขียวค่ะ เครื่องนี้เป็นเครื่องของบริษัท และเครื่องที่หนูใช้อยู่ ถ่ายอยู่ก็คือ สิบสาม Pro Max ซึ่งกล้องต่างกันมากนะคะ โดยแม่น้ำหนึ่งยืนยันว่าไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ให้กับฝ่ายชาย และเขาก็ยังคงใช้โทรศัพท์ของเขาอยู่ ส่วนโทรศัพท์ของบริษัทเป็นเครื่องที่มีไว้สำหรับใช้โทร พนักงานบางคนก็สามารถหยิบไปใช้หรือว่าถ่ายรูปได้ค่ะ เรื่องที่ลูกไปบอกแม่เขาว่าแม่น้ำหนึ่งหอมแก้มหอมหน้าผากฟิล์ม เอาตรงๆนะคะ หนูเป็นคนที่จุดๆๆแต่หนูไม่ขนาดนั้นนะคะ หนูก็มีลูกแล้วหนูก็มีหลาน หนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าเด็กอะไรแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ หนูเคยเอาลูกมานอนด้วย หนูยังไม่เคยมีอะไรกับสามีต่อหน้าลูกเลยนะคะ หนูมีจิตใต้สำนึกของความเป็นคนมากพอ ต่อให้คบกันก็ไม่ทำต่อหน้าเด็กค่ะ คุณหนุ่มถามว่าคุณคิดว่าเด็กจะไปโกหกได้ยังไง แม่น้ำหนึ่งนะคะ บอกว่าอันนี้หนูไม่ทราบค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ น้ำหนึ่งยืนยันชัด เธอไม่ได้มีความสัมพันธ์เกินเลยกับฟิล์ม และทั้งคู่ไม่ได้คบกันนะคะ และถ้าคบกันความสัมพันธ์ไม่มาในรูปแบบนี้อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ